สิบ ผมก็เลยบ่เอา
อืม
แม่งขึ้นไปขาใส่สงกรานต์
นี่แหละครับ ก็ ไอ้หนุ่มที่ที่
ซื้อมาหมื่นพันให้หมื่นสามร้อย
ที่อยู่บนรถนี่นะครับ
ตายก็ที
ไอ้ตัวแดงเนี่ยก็ขายไปเท่าไหร่ก็ไอ้สองหมื่น
สองหมื่นเจ็ดร้อย
ขายไปสองหมื่นเจ็ดร้อยไอ้ตัวแดงบนรถนี่นะครับ ไอ้ตัวนี้ก็มีคนมาต่ออยู่ ไอ้ไอ้บวกลบหมื่นนะบางรายก็ต่อต่ำกว่าหมื่น นี่นะครับ ก็ กลัวเข้ามาเยอะนะครับวันนี้ ก็ถ่ายภาพมาฝาก นี่นะครับ เดี๋ยวผมท้าหลวมนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมแวะมาต่อแล้วครับ นะครับ ก็ เนี่ยบางส่วนก็เนี่ย ไปมันรถขายมันรถเลยนะครับ มันหาที่ลงไม่ได้แล้วครับ นะครับ ไอ้เจ้านี้ก็มาประจำจากโคราช อยู่บนรถนะครับ นี่นะครับ ก็ ตรงนี้เป็นถนนนะครับเป็นถนนรถวิ่ง นี่นะครับ ก็ราคาสอบถามดูแล้วราคายัง ยังต่ำนะราคาไม่ขยับนะ นะครับ นะครับ เป็นถนนแต่ รถ เออไม่มีที่ลงนะก็ต้องขายบนรถนะครับ นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะสอบถามเป็นรายตัวไปขอบคุณมากครับกลับไปดี